สวัสดีครับ พบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับ วันนี้มาทันเวลาพอดีเลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวมาชม ผมขอใช้คลิปนี้ ใช้ชื่อคลิปนี้ว่า พี่จิ๋วแต่พี่แจ๋วนะครับผมพี่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ เรือลำนี้นะเป็นเรือลำไม่ใหญ่มากกับกระทัดรัดนะครับ แต่ดูนะครับ ดึงโป๊ะมานะ ดึงโป๊ะดินจำนวนสามโป๊ะใหญ่ๆหนักๆนะครับ และรู้สึกว่าเรือเนี่ยจะลำคล่องตัวด้วยนะครับ เสียงกระหึ่มมาเลยนะครับ แต่ไกลเลยนะ วันนี้ เป็นช่วงเวลาวันเสาร์ตอนบ่ายๆนะครับ ช่วงบ่ายๆนะนะครับ พี่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ขอใช้เรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ ดูนะฮะนี่ฮะดึงสามโป๊ะค่อนข้างใหญ่อยู่นะสามโป๊ะดินเลยนะครับ วันนี้นะนะครับ ดูแล้วกันดูแล้วกันนะครับ ถ้าพี่นายท้ายนะครับลำนี้ได้ดูคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงใน YouTube ให้นะครับ พี่ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยว่าเรือพี่ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็มีพี่กระเตงข้างเอ้ยพี่คัดท้ายแล้วกันนะครับลำน้อยๆนะครับ แต่บอกเลยว่าโอ้เรือชุดนี้สุดยอดนะครับนะช่วยช่วยคอมเมนต์ช่วยบอกชื่อเรือให้หน่อยนะครับบางทีผมก็มองไม่เห็นหรือยังไงนะครับ แต่ว่าโอ้สุดยอดนะฮะนี่สำหรับวันนี้นะ บอกเลยนี่นะเสียงคำรามของพี่แน่นอนนะฮะแน่นอนเลย พี่จิ๋วแต่พี่พี่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ คอยใช้คลิปนี้ว่าพี่จิ๋วแต่แจ๋วแล้วกันนะนะครับไปแล้วครับสามโป๊ะหนักๆครับ เดินทางสู่พระนครแน่นอนสำหรับบ่ายวันนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณตีซะสามโมงเย็น จะใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงในคลองนะครับ ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนประมาณห้าชั่วโมงในคลอง และพี่ก็จะเดินทางไปถึงวัดพนัญเชิงประมาณ สี่ถึงห้าชั่วโมงนะครับ ที่เคยได้รับข้อมูลจากพี่ๆในท้ายเรือนะครับ นี่ครับ พี่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับบอกเลยสุดยอดนะครับบอกเลยนะพี่จิ๋วแต่แจ๋วฮะบอกเลยบอกเลยวันนี้สุดยอดครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับพี่เนี่ยมาแล้วนะพี่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับสามโป๊ะค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับนะครับเทอร์โบวิดวีดนะครับเทอร์โบวิดวีดพี่ๆเริ่มคลายเชือกแล้วนะครับ เริ่มปล่อยเชือกให้ยาวค่อยๆคลายเชือกนะครับ พี่พี่เอ็นเนียนะฮะค่อยๆคลายเชือก มาแล้วนะครับ พี่เริ่มเดินทางกันแล้วนะครับสำหรับบ่ายสามโมงเย็นวันนี้นะครับ เริ่มเดินทางแล้วนะ เดินทางปลอดภัยนะครับพี่ๆเนี่ยไปกันแล้วนะครับ แน่นอนฮะ ให้ดูนะสามโป๊ะ ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับสามโป๊ะและก็มีพี่เรือเล็กอีกลำหนึ่งนะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับขอเรือว่าพี่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับสำหรับชุดนี้ มาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะ สุดยอดเลยลั่นๆ มาแล้วนะครับพี่ สุดยอดเลยครับ บอกเลยว่า พี่จิ๋วแต่แจ๋วครับผมขอใช้ คำนี้แล้วกันว่าพี่จิ๋วแต่แจ๋วนะ เดินทางปลอดภัยครับพี่ๆ ไปแล้วครับดินล้วนนะครับ สาโป๊นี้เป็นดินล้วนเลยนะครับ ไปแล้ว อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอส่งพี่ๆ เพียงเท่านี้นะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ก่อนจะ จบคลิปขอฝากช่องเรือโยงเจ้าพระยาไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ